สวัสดีค่ะ ก็เป็นอันแน่นอนแล้วนะคะสำหรับคนที่จะเดินทางกลับไทยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมีระบบ Test and Go เข้ามานะคะ แต่ว่าอาจจะมีความแตกต่างจากเดิมเล็กน้อยค่ะ โดยข้อแตกต่างหลักๆนะคะ ก็คือจากที่เรา test อาร์ ที พี ซี อาร์ แค่หนึ่งครั้งในวันที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้เพิ่มวันที่ห้าเข้ามาเป็นสองครั้งค่ะ และเราจะต้องจองโรงแรมนะคะ เพื่อรอผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ วันที่หนึ่งแล้วก็วันที่ห้า ต่างโรงแรมต่างพื้นที่กันได้ค่ะ โดยสำหรับคนที่ได้ Thailand Pass เรียบร้อยแล้วนะคะ และต้องการจะเปลี่ยนรูปแบบการเดินทาง ก็จะต้องลงทะเบียน Thailand Pass ใหม่ค่ะ และสำหรับผู้ที่ได้รับ Thailand Pass แล้วก็ คิว อาร์ Code แล้วนะคะ ไม่ว่ารูปแบบใดก็ยังใช้สิทธิ์นั้นเดินทางเข้าประเทศไทยได้ตามสิทธิ์ค่ะ แล้วก็เราจะเริ่มเปิดการลงทะเบียน Thailand Pass ในรูปแบบ Test and Go ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วก็จะใช้เวลาในการพิจารณาเนี่ยอยู่ที่ สามถึงเจ็ด วันค่ะ วันนี้ก็จะมาสรุปการเดินทางทั้งหมดหลังจากวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ไปนะคะ จะมีทั้งหมด สาม รูปแบบ รูปแบบแรกก็เป็นเรียกว่า AQ หรือว่า Test and Go ก็จะเป็นการเดินทางเข้าประเทศไทยแบบไม่กักตัวค่ะ แบบที่สอง Sandbox การเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านโครงการ Sandbox ค่ะ โดยแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองนี้ก็คือสำหรับคนที่ผ่านการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็แบบที่สามเป็นแบบ AQ ก็คือกักตัวไม่น้อยกว่า เจ็ด หรือ สิบ วันนะคะ ขึ้นอยู่กับกรณี ถ้าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ เจ็ด วัน แต่ถ้าคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนก็จะอยู่ที่ สิบ วันค่ะ โดยข้อแตกต่างที่เพิ่มเข้ามานะคะ คนที่เข้าพักโรงแรม AQ หรือว่าชา Extra Plus เนี่ย อย่างน้อยจะต้องพักที่ สอง คืน โดยคืนหนึ่งกับคืนที่ห้าเนี่ย จะต้องรอผลการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูรายละเอียดของแต่ละรูปแบบกันค่ะ โดยตารางนะคะ จะมีด้านซ้ายเป็นของคนไทย แล้วก็ด้านขวาเป็นของต่างชาตินะคะ ถ้าใครมีแฟนสามารถให้เขาดูตารางด้านขวามือได้เลยค่ะ เริ่มต้นที่แบบ Test and Go หรือว่าแบบ AQ กันค่ะ โดยคนที่จะกลับแบบ Test and Go นะคะ จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบถ้วนค่ะ โดยในการที่ฉีดวัคซีนครบถ้วนคืออะไร กรณีที่หนึ่งนะคะ ก็คือได้รับการฉีดวัคซีนตามที่ทางไทยได้รับรอง แล้วก็อย่างน้อย สอง เข็มนะคะ แล้วก็ต้องฉีดเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันก่อนออกเดินทางค่ะ สำหรับคนที่ติดเชื้อโควิดแล้วนะคะ จะต้องมีเอกสารยืนยันการหายจากโรคค่ะ สำหรับผู้เยาว์อายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีนะคะ จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย หนึ่ง เข็มค่ะ เป็นเวลาไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันก่อนออกเดินทาง แต่สำหรับผู้เยาว์นะคะ ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีแล้วไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ จะสามารถเดินทางได้ ถ้าเกิดเดินทางพร้อมผู้ปกครองที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบตามกำหนดค่ะ ต่อมานี้เป็นรายชื่อวัคซีนที่ทางไทยได้รับการรับรองนะคะ ก็จะมีชิโนแวค แอสตราเซเนกา เอส ไอ ไอ นะคะ แล้วก็มีไฟเซอร์ จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน โมเดอร์นา ชิโนฟาร์ม สปูนิก แล้วก็โควาซินค่ะ ต่อมานะคะ เป็นที่อยู่ก่อนเดินทางเข้าประเทศไทยมีการจำกัดประเทศหรือไม่ อันนี้ไม่จำกัดนะคะ ทุกคนสามารถเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยได้ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของการลงทะเบียน Thailand Pass นะคะ จะต้องลงทะเบียนอย่างน้อย เจ็ด วัน แต่ไม่เกิน หกสิบ วันก่อนออกเดินทางค่ะ และ Thailand Pass เนี่ยจะพิจารณาหลายหน่วยงานนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงเจ็ด วันค่ะ เมื่อเราลงทะเบียนสำเร็จนะคะ เราก็จะได้ Thailand Pass คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการเดินทางเข้าประเทศค่ะ และในการเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ จะต้องเดินทางจากต่างประเทศถึงที่หมายในประเทศไทยโดยไม่ต่อเที่ยวบินในประเทศไทยค่ะ ยกเว้นนะคะ การเดินทางไปเกาะสมุยก็ต้องเป็นเที่ยวบินที่กำหนด แล้วก็ภูเก็ตนะคะ ก็จะต้องเป็นเที่ยวบินที่กำหนด อันนี้ในกรณีที่ Test and Go หรือว่า Sandbox ค่ะ ที่พักนะคะ ในการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หลังเดินทางมาถึง จะต้องเป็นโรงแรม AQ หรือว่าชา Extra Plus อย่างน้อย สอง คืน อย่างที่บอกไปเป็นคืนที่ หนึ่ง และก็คืนที่ ห้า ค่ะ โดยในวันที่ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ จะต้องรอผลในโรงแรมนะคะ จนกว่าที่เราจะได้ผลเป็นลบค่ะ และในคืนวันที่ หนึ่ง กับวันที่ ห้า นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโรงแรมเดียวกัน หรือว่าพื้นที่เดียวกันค่ะ ต่างโรงแรมได้ ในการนัดหมายตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ สำหรับจังหวัดภูเก็ต กระบี่ พังงา หรือที่อื่นๆที่ไม่ได้รวมในแพ็กเกจที่พักนะคะ จะต้องแนบใบเสร็จการทำการนัดหมายในการ เอ่อ ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ลงใน Thailand Pass ด้วยค่ะ ต่อจากนั้นก็คือข้อ หก การประกันสุขภาพนะคะ คนไทยไม่จำเป็นค่ะ แต่ถ้าต่างชาติเนี่ยก็จะต้องทำประกันครอบคลุมระยะเวลาที่อยู่ประเทศไทยนะคะ โดยวงเงินขั้นต่ำ ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ สำหรับคนต่างชาตินะคะ จะต้องดูประกันให้ดีนะคะ ว่าครอบคลุมประกันโควิดไหม เพราะว่าถ้ามาแล้วติดเชื้อเราจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดในการรักษาและก็ในการกักตัวค่ะ ต่อมาข้อที่ เจ็ด นะคะ สำหรับ Test and Go นั่นก็คือจะต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ก่อนออกเดินทางค่ะ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนออกเดินทาง โดยแนะนำให้ปริ้นผลการตรวจติดตัวตลอดเวลาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สิ่งสำคัญที่เขาเน้นย้ำนะคะ จะต้องตรวจสอบกับสายการบินเงื่อนไขต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนไม่ครบนะคะ ก็สามารถเข้าประเทศไทยได้โดยวิธีการกักตัวแบบ AQ ค่ะ ต่อมานะคะมาดูการเข้าไทยวิธีที่สองก็คือแบบ Sandbox ค่ะ ในการกักกลับไทยแบบ Sandbox นะคะ ก็คือคนที่เข้ามาแบบ Sandbox จะต้องได้รับการวัคซีน ได้รับการฉีดวัคซีนเหมือนกับใน Test and Go นะคะ ที่แจ้งไป รายละเอียด detail ก็จะคล้ายๆกันค่ะ และวัคซีนนะคะที่ทางไทยรับรองก็เหมือนกับที่แจ้งไปแล้วค่ะ โดยรวมนะคะทุกๆข้อมูลก็จะคล้ายๆกันนะคะ Sandbox กับเอ่อ Test and Go จะต่างแค่ว่า
Test and Go นะคะก็คือการไม่กักตัว แต่ความจริงก็คือจะต้องพักอยู่ที่โรงแรมจนกว่าผล อาร์ ที พี ซี อาร์ จะออกในวันแรก แล้วตอนนี้มีเพิ่มมาเป็นวันที่ ห้า เพราะฉะนั้น สอง สาม สี่ เนี่ยก็สามารถเดินทางออกนอกพื้นที่ได้ แต่ว่าถ้าเป็น Sandbox นะคะ ก็คือจะต้องกักตัวทั้งหมด เจ็ด วัน แต่การกักตัวก็เหมือนไม่กักตัว เพราะว่าสามารถเดินทางได้ในพื้นที่ Sandbox ด้วยกันค่ะ ก็คือรอผล อาร์ ที พี ซี อาร์ วันแรก แล้วก็วันที่ ห้า เหมือนกัน แต่ว่าในระหว่าง เจ็ด วันนั้นสามารถเดินทางออกไปในจังหวัดที่เป็น Sandbox ด้วยกันได้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆจอง Sandbox ก็ให้คุยกับทางโรงแรมให้ดีนะคะ เพราะว่าหลายที่เนี่ยในแพ็กเกจที่เราพักจะไม่รวมค่า อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือว่าค่ารับส่งไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ยังไงก็ต้องตรวจสอบให้เรียบร้อยค่ะ ต่อมาเป็นแบบสุดท้ายนะคะ หรือว่าแบบ AQ ค่ะ ซึ่งการกักตัวแบบ AQ เนี่ยจะมี สอง แบบ การกักตัวที่โรงแรม AQ ไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน และไม่น้อยกว่า สิบ วันค่ะ ความต่างนะคะ ถ้าเกิดเราฉีดวัคซีนครบตามเงื่อนไข ก็จะกักตัวไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน แต่ถ้าเราไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ก็ต้องกักตัว สิบ วันค่ะ เป็นแบบ AQ นี่นะคะก็เป็นรายละเอียดสำหรับคนที่กักตัวแบบ AQ นะคะ ที่บอกไปถ้าเกิดได้รับวัคซีนครบถ้วนก็จะกักตัวแค่ เจ็ด วันค่ะ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นก็จะคล้ายๆกันนะคะ เป็นเรื่องของวัคซีนที่อยู่มาประเทศไทยก็คือไม่จำกัดนะคะ จะมาจากประเทศไหนก็ได้ แล้วก็พวกรายละเอียดที่พักประกันสุขภาพก็จะเหมือนกันค่ะ รวมถึงการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ก็ต้องตรวจในโรงแรมค่ะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะรวมอยู่ในแพ็กเกจที่พักค่ะ ประกันสุขภาพก็จะเหมือนกันนะคะ ก็คือคนไทยไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าคนต่างชาติก็ต้องวงเงินไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น ค่ะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆก็จะคล้ายๆกันค่ะ ก็จะเป็นแผนผังการสรุปทั้งหมดนะคะ ก็จะง่ายต่อการเข้าใจค่ะ ว่าลงทะเบียนผ่าน Thailand Pass สอง ตรวจหาเชื้อโควิดก่อนออกเดินทาง สาม เมื่อมาถึงไทยแล้วก็ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็อีกครั้งในวันที่ห้าค่ะ ส่วนของต่างชาติก็จะเป็นตารางนี้นะคะ ก็จะมีข้อจำกัดแล้วก็มีความแตกต่างที่ประกันเพิ่มเข้ามา แล้วก็พวกรายละเอียดต่างๆก็จะคล้ายคนไทยนะคะ ก็จะเป็นแค่ประกันค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็สถานทูตนะคะ